จ๊ะจิตตาภาเผยภาพลูกแฝดชัดๆครั้งแรกน้องโอบน้องอารีดั้งโด่งมากเพิ่งจะประกาศข่าวดีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างจ๊ะจิตตาภากับสามีเอิร์ธนิธิพัฒน์หลังจากที่จ๊ะอุ้มท้องโตมาเก้าเดือนก็ได้คลอดลูกฝาแฝดชายหญิงแล้วตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าน้องโอบน้องอารีโดยล่าสุดจ๊ะจิตตาภาก็ได้เผยภาพลูกแฝดให้เห็นกันชัดๆแบบไม่ต้องซูมกันเลยเป็นครั้งแรกโดยโพสต์ภาพพี่โอบลูกชายคนโตให้ดูกันก่อนเรียกว่าหน้าตาหล่อเหลาเครื่องหน้าครบตั้งแต่แรกเกิดเลยส่วนน้องสาวอย่างน้องอารีก็หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่าเอ็นดูมากปากนิดจมูกหน่อยดั้งโด่งชัดทั้งคู่เลยส่วนคอมเมนต์ของแฟนๆมีแต่คนชมถึงความน่ารักของลูกแฝดของจ๊ะเอิญว่าเห็นแววพระเอกนางเอกใหม่แล้วน่ารักน่าชังฉายแววหล่อสวยกันตั้งแต่เด็กทั้งคู่เลยลูกขอขอบคุณภาพจ๊ะจิตตาภาเอิญนิธิพัฒน์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ